ครับผม ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคน นะ กลับมาพ้อกันมื้อนี้นะครับ กับเลข ปฏิทินนะครับมาแล้ว ก็โอเคนะ โอเคอยู่โอเค นะครับ อันนี้ของไทยรัฐเด้อเดลินิวส์ บางกอกทูเดย์ นะครับอันนี้หวยสูตรทำมือ เฮานี่แหละนะครับ 3-4 เจ้านะ ปกติสิมีของมหาทักษะบอกแล้วของอิหยังอีกล่ะนะ แต่ไอ้บ่ค่อนเข้าปานใดนะผมเลยบ่เอามานะครับเอาแค่3แต่ผู้อยากจับ4ก็จับไปนะครับแต่ผมจับแค่3เจ้านี่แหละ4เจ้าเฮานี่แหละ นะครับ เดี๋ยวมานี่ผมป้อนตัวเลขก่อน ของไทยรัฐนะครับ ไทยรัฐสิมาแค่5ตัวนะครับ ของเดลินิวนี่มา7ตัวนะครับ6 1 3 8 4 5 9ของบางกอกทูเดย์นะครับ8 7 3 4 4 1 6ของ หวยสูตรทำมือเอ้านะครับ6 1 3เนี่ย บ่แม่น8นะ6 1 3 5นะครับ หลายคือกัน พี่น้องบ่เห็นเบิดตัวนี้เดี๋ยวผมซูมเข้ากันเด้อ ปึ๊บจังสิเห็นเบิดนะ เห็นเบิดนะเนาะบัดนี้เนาะ โอเค นะครับเป็นเลขทั้งเบิด ของ ปฏิทินนะครับทุกเจ้า ที่นี่เขาก็สิมาจับนะครับจับคือจังเขาสิเคยจับทั่วไป จับบ่แม่นทั่วไปไหมจับงวดที่ผ่านมานะครับ ผู้ใดก็จับได้เบิดแล้วครับพูดถึงการจับก็ได้แต่ว่ามันก็ต้องมีหลักการจับจะหน่อยนะ มีดับมีเด่นมี อันนั้นของมันไปนะครับ เอามาจับนะจับหลัก จับนั่นของมันนะครับ เป็นยัง ผมจังว่าไอ้ เขาทางนะครับเขาทาง เฮานี่แหละ นะเลขที่มานะครับ มันบ่หนีจากเลขเฮานะเลขที่เฮาเคยเฮ็ดไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ให้เบิ่งก่อนเอาอันเก่าก่อนนี่นะ ซึ่งมันเละเบิดแล้วล่ะ <coughs> นะผมเว้าไปน้ำผมเขียนขีดไปน้ำแล้วมันมุนไหม ขั้นได้เขียนเราขั้นได้เว้าไปน้ำเราขีดนั่นขีดนี่เรา สมองมันลื่นดีเถอะดอกขั้นบ่ได้ขีดให้มันมุนแล้วมันบ่ลื่นไหมสมอง บ่ไหลนะครับ อันนี้เป็นที่เฮาได้เฮ็ดไว้นะครับเป็นเลข ดับบนนะครับดับหลักร้อยดับหลักร้อยดับหลักสิบดับหลักหน่วยเนาะ มันจะเหลือเลขตัวใดนะครับ ซึ่งตัวเด่นก็จะเป็นนี่นะครับ10 14 16ไปสี่นะ50 54 56 70 74 76 73อย่างก็แล้วแต่นะครับ นะ อันนี้เลขที่เหลือนะครับ มันจะจับออกมาแล้วมันได้อย่างซี่แล้วก็มาตรงกับสูตร57เฮานะครับ สูตร57นี่พลาดบ่ได้เด็ดขาดนะครับ นี่มันมี8มี3นะครับ มี83 84 85 86ประมาณนี้นะ แล้วก็1นะครับ14ของเดลินิวมันก็มี16ก็มี บางกอกทูเดย์มี1 14 16นะครับของเฮามี14 16คือกัน ก็ถือว่าเลขที่เฮาได้เฮ็ดไว้นะครับมาตรงมาเข้าทางนะครับ นะ 7ล่ะอันนี้เลขบนนะครับเป็นเลขบนที่เขาเคยจับเลขบนไว้ นะครับ แต่ว่าสูตร57เดี๋ยวผมจะเขียนสูตร57ให้มาอยู่นะครับ83 84 85 86นะครับก็จะเป็น83 86 87ไปสี่นะ86เนาะที่ชนกันหลายที่สุดก็คือ86 86 86นะครับ86นะอ่ะโอเค สำหรับผู้ที่เขามาใหม่ดอกว่า อันนี้เป็นเลขล่าง นะเลขล่างนี่ เอาสี่เด่นศูนย์เนาะ โอเคนะครับวันนี้เขาสิมาจับกัน จับเลข นะครับ เอาตัวที่ชนกันหลายที่สุดก่อนนะครับ86นะครับ86 86 86 86 83ถ้า8มานะ87ก็มีเด้ผู้มักก็ซื้อได้นะครับ87เพิ่นสิมีอยู่2เจ้า87 87นะแต่ชนกันทุกเจ้าก็คือ86นะครับกับ83นะ แต่ผู้มัก87ก็กันไว้ก็ได้นะครับแต่ผมบ่เขียนลงในนี้ดอก บัด86 83เนาะ84ก็มีนะครับ แต่84นี่บ่เขียนดอก <laughs> คือบ่เขียนหรอกไม่ก็บ่มักก็บ่เขียนแล้วผู้มักก็ซื้อเอาแล้วเนาะ <laughs> 16 16 14 16 14 16 1 4 3 6 3 1แล้วก็38ซะไป นะครับ เลข ปฏิทินนี่ผมสิจับอยู่แค่นี้นะครับ ถึงพวกเกี่ยวกับดับกับเด่นนะ ชุดนี้น่าเรียนนะครับ แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ <laughs> ชุดน่าเรียนชุดนี่86 83อันนี้บ่จำกัดว่าเป็นว่าบนว่าล่างนะครับ จักสิออกบนออกล่างกับบ่มีไผหูกันนะครับไอ้เลขพวกนี้ให้ซื้อบนซื้อล่าง นะ เป็นเลขปฏิทินซึ่งจับเขาดูอยู่นะครับเขาดูเขาเกือบทุกงวดแหละคันบอกว่าทุกงวดอ่ะนะครับ ถ้าผู้จับเป็นนะ ก็แล้วแต่ผู้มักแต่มันกระส่วนกันถึง3เจ้า4เจ้าขนาดนี้นะ36นะครับ36 36 36 36นะครับถือว่าเด่นพอสมควร36นะครับ ตัวหนึ่ง จากบนจากล่างเด้ แต่มันสิติดดับติดเด่นติดหยังก็สร้างมันนะครับ แต่บัดนี้ถ้าเกิดว่าสิเตะเขาโกเจ้าของกัน1614นะครับ เพราะว่ามันตรงที่เลขเขาเฮ็ดไว้เด้3นี่ผมคิดว่านะถ้าเกิด3มาน่าจะเป็น3ล่างนะครับ1นี่ เด่นอยู่บนนะครับ คิดว่านะ <laughs> กะจับเลขที่ชนกันนะครับ นะพี่น้องก็ไปจับเองได้นะครับ แต่ผมจะจับแบบนี้แหละจับ1 2 3 4 5 6 7ตัวนะครับ จับได้เลข7ตัว เมื่อละมั้ง นะ แต่ว่า81ก็งามอยู่เด้ออกดูอยู่ได้5มันนี่นะแต่เด่นที่สุดนะครับ เลขวันเสาร์นี่ แล้วก็มันน่าสิออกเป็นเลขคู่นะครับ เลขคู่64พอบ่ <laughs> นะกับบ่ฮู้คือกันนะครับ ออกคู่คู่สินะ64บ่64 62บ่62 2บ่มีนะ2มีเจ้าเดียวนึงเนาะ แต่ว่า64 64 64นี่กะ64 46นี่ก็งามอยู่ จับให้จักหน่อยก่อนเนาะ จับเป็น เลขตัวเก่าแล้วว่าคันมันสิออกแบบนั้นก็ได้เนาะ มันบ่ออก 46แล้วมันบ่ออก64ดอกคันมันออก46คันมันสิออกตัวเก่ามันก็เป็น46ตัวเก่าล่ะนะครับ นะกันไว้ซื้อดอกว่าผู้ว่าคิดว่าสิบ่ออกก็บ่ซื้อก็ได้นะครับตัวนี้ นะประมาณนี้นะครับเป็นเลข หนังสือพิมพ์นะครับ แล้วก็เดี๋ยว ตัวบน2ตัวล่างดับล่าง ไปใส่บุ <coughs> เดี๋ยวเปิดอันนี้ก่อนไหมเนาะ อันนี้เป็นเลข ปฏิทินเด้อจดไว้น่าจะจดไว้ท่านแล้วล่ะนะครับผมก็แซ่ไว้โดนเติบอยู่ ท่านไอ้บ่ท่านก็ย้อนเบิ่งคลิปเอานะครับ บัดนี้ไอ้เลขบนเท่านี้ผมเฮ็ดจนมุนหมดแล้วนะ พี่น้องที่เขามาใหม่เดี๋ยวสิงงเดี๋ยวสิบ่เห็นนะครับ ผมก็เลยยกมาไว้นี่นะครับยกมาไว้ให้งามๆเลยจับเลข3ตัวให้พร้อมนะครับ นะอันนี้เป็นตัวดับมันนะครับปื๊ด เห็นบ่บุผู้ <laughs> บ่ได้ว่าพี่น้องเฒ่าเด้แต่ว่าย่านแนมบ่เห็น <laughs> ดับหลักร้อยดับหลักสิบดับหลักหน่วยเนาะ ปื๊ด นะตัวสีดำนี่มันเป็น เลขดับนะครับตัวเด่นมันอยู่พี่อยู่สีแดงพี่5 6 9 1 5 7เป็นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเนาะนี่ผมก็ยกยอดมานี่อีก หลักร้อยนี่จะเป็น5 6 9นะครับหลักสิบนี่จะเป็น1 5 7หลักหน่วยนี่จะเป็น0 4แล้วก็6 4นะ ก็ได้จับให้นะครับเป็นเลข3ตัวนี่ชุดนี้ ผู้ลังคนว่าอาจารย์คือจับบ่เบิดคันจับเบิดมันหลายกว่านี้ครับก็อย่าไปจับเบิดที่ล่ะ ฮะ จับเบิดมันก็หลายแล้วครับไอ้ชุดนี้มันก็จะได้หลายกว่านี้อยู่นะครับแต่ตัวใดที่มันติดดับเขาก็ตัดออก เอ้ามันก็บ่ติดดับด้วยล่ะเนี่ยอย่าเถียงที่ล่ะ นะครับ <laughs> เดี๋ยวเด้อ616สิบ่มีในหนีมันบ่มีแต่516นะครับ เป็นต้นว่าจังซี่นะเอาจารย์ทำไมไม่จับ616ถูกป่ะนั่นบ่ล่ะ หรือว่าเป็น เบิ่ง940ก่อนมีบ่ บ่นะครับ940 940ผมบ่ได้จับ9709 570มันต้องมี940นำนะครับ40เฮาคือบ่หรอก บ่แม่น40 9 แม่นละจับถึกแล้วจับถึกแล้วโอ้ยสับสน970 974 976 970 974 976นะครับ970 974 976จับถึก950 9 950 954 956 950 9เนี่ยมีแต่950 954กับ956เด้ เดี๋ยว เบิ่งก่อนไล่ก่อน950มีนะครับ950 954ล่ะ954บ่ได้จับนะครับ เพราะว่ามันบ่ได้อยู่ในตำรา นะ <coughs> พี่น้องต้องเอาใบนี้นะครับไปตัด นะ ถ้าผู้ใดได้เลข2ตัวแล้วเอาเลขตัวนี้ไปจับแต่ที่นี่ว่าผมจับแล้ว นะครับมันบ่มีในตำรา ผมก็เลยบ่จับนะครับ แต่ผู้ว่างามก็งามอยู่นะครับเห็นบ่สูตร ที่54นะครับ อันจะมี0 5 4 6 5 4 8 5 4สิบ่มี9 9 5 4สิบ่มีนะครับ เพราะฉะนั้น9 5 4ในนี้เฮาบ่จับนะครับ ประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับการจับเลขนะครับ อันนี้เป็นเลข2ตัวบนนะครับที่คิดว่าเด่นนะ1416ที่ผมได้จับไว้ก่อนหน้านั้น ผมยกยอดมาจากอัน นี่ละอันมุนมุนมุนนี่ละนี่ เห็นว่าที่เคยเห็นไว้นะครับก็เด่นเป็นตัวกันมันก็คือเน้นไปที่1416แต่ไอ ที่มันเข้าในเป้าเข้าในล็อกเอลีมันก็สิเป็นพี่ละ53 54 56 73 74 76มันว่าล่ะ ที่นี่คิดไปคำนวณไป ได้ล่ะ นี่ที่มี76 73 74 76มันว่าล่ะ53 54 56ซึ่งมันอยู่ในสูตร57สูตร นั่นละ สูตร35สูตร57เท่านั้นละนะครับสูตร57มันสิมีอยู่เลขอยู่35ตัวซึ่ง 95% เลขสิออกอยู่ในนี้นะครับ มันจะมีเลขอยู่35ตัว ที่นี่ก็เลือกบ่ถือว่าสิออกบนออกล่างนะครับแต่งวดนี้ค่อนข้างมั่นใจว่าน่าสิไปบน นะ แต่บนล่างมันก็เคยเข้าคือกันนะครับเพราะว่า เลขล่างผมไปเด่น3เด้3บ่มีในนี้นะครับ เพราะฉะนั้นน่าสิเป็นไปเป็นเลขบนเลขบนก็คือ ที่เราเคยจับไว้นะครับ73 74 75 76ทีนี้คำนวณไปนวลมานะครับมันจะเหลือแต่เลข4กับเลข6นะตัดให้มันเหลือน้อยลงไปอีก ซึ่งไอ้จริงนะครับถ้าเกิดไอ้ตอนสรุปอิลิ มันจะมีเลขบน12ตัวเลขล่าง12ตัวตรงนะครับบ่ต้องไปกลับนะครับจังที่ พี่น้องที่เคยติดตามมาก็สิฮู้ดีนะครับ ถ้าออกก็คือตรงเลยนะ ที่เคยซื้อกันมานั่นแหละ นะครับ อันนี้เป็นคร่าวๆให้เบิ่งนะครับ ประมาณนี้นะเลขเดี๋ยวเรา จะมาว่ากันอีกที่หนึ่งนะครับ รอสรุปอีกที่หนึ่งเพราะว่าก็เกือบสรุปแล้วละบ่เกิน มื้ออื่นมื้อฮื้อไปนี่แหละครับที่10นี่แหละที่10 11เท่านี้แหละเดี๋ยวสิสรุปให้เลยนะครับ ให้คิดคำนวณอีกคักๆก่อนไหม ซึ่งกระจังที่บอกเมื่อกี้แหละ1416กระเตะเขาโกเจ้าของก็อยู่ในนี่พอดีนะครับ เพิ่นก็ โอ้เป็นคำนวณระดับประเทศพุ่นเนาะไอ้ เดลินิวส์บางกอกทูเดย์ไทยรัฐเพิ่นนี่ก็ได้นะครับ กะส้นกันที่1614นะครับ1614นี่ส้นกันอยู่3เจ้าเดลินิวส์ บางกอกทูเดย์ก็ไม่สูตรทำมือเฮา แต่ส้นกันหลายกะส้นทุกเจ้าก็คือ86นะครับมีทุกเจ้า83นะมีทุกเจ้า36นี่ก็มีทุกเจ้านะครับ36นะครับ36 36 36ไปสินะครับอันนี้บ่เกี่ยวกับดับกับเด่นนะ อันนี้ก็แล้วแต่ดวงแล้วแต่ผู้มักนะครับ แต่เลขสิอยู่ประมาณนี้แคปไว้เลยจดไว้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวจังไดก็คอมเมนต์กันเข้ามาหรือว่า ไลน์มาบอกกันนะครับสายจานบอกว่าตัวนั้นดับตัวนี้ดับมันบอกเกี่ยวกับดับครับเลขไอ้พวกนี้ก็คือมันเป็นเด่นสุดดับส่วนดับเด่นส่วนเด่นนะ แต่จับมามันก็ อย่างที่ผมบอกจังใดก็ต้องรอสรุปนะครับ ว่าสิสรุป ซึ่งเลขสรุปก็สิมีอยู่ในนี่แหละแต่ว่าสิตัดตัวใดออกได้อีกนะเราก็ต้องไปเบิ่งเลขดับ หลักอีกทีนึงนะครับหรือว่าสิให้มันไปดีดขึ้นบนหรือว่า ที่ถีบมาลงทางล่างสินะไอ้เลขชุดนี้นะครับเดี๋ยวสิมี ชุดสรุปของผมเดี๋ยวสิมี บน12ชุดล่าง12ชุดตรงนะครับเดี๋ยวซิมีให้ คือเขาเคยจับทุกงวดทุกวิกนั่นแหละ โอเคนะครับผม ตามที่ว่านั่นแหละเดี๋ยวจังใดจะคอมเมนต์เข้ามาหรือไลน์เข้ามาคุยกันนะครับ เดี๋ยวจังพ้อกันนะครับคลิปหน้ามีอีหยังกะ เดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับผม คลิปนี้เอาไว้แค่นี้เนาะสบายดีกันสุผู้ทุกคนพี่น้องก็ได้ โชคดีมีไส้นะครับงวดนี้สวัสดีครับ